สวัสดี
สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนครับ
ค่ะ
เนาะวันนี้มาหาเสียงนะพี่น้อง เอามาให้แนวทางครับโค้งสุดท้าย
โอ้สุดท้ายมาแล้วถามกันเขามาหลายเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม แอดมินจะมาสรุปให้
มหาเฮงคือว่าสรุปโค้งสุดท้ายให้แน่บริษัท
ครับผมเนาะ
FC ว่าสายจนใหม่
ทุก อาจารย์
แม่น
ทุก ที่ที่ไปถ่ายทำ
แนวทาง ผู้ใดที่มัก
ครับผมเนาะก็ถือว่าสรุปให้
เพราะว่าขอกันเข้ามาเยอะ
ครับผมก็มักตัวใดก็จัดตัวนั้นแหละพี่น้องเนาะ ฝากไว้ให้เป็นแนวทาง
มื้อแรกก็สิเฮแล้วดิมหาเฮง
ครับวันนี้แอดมินมาสรุปให้แล้วพี่น้องเด้อก็เข้ามาเบิ่งนำกัน เนาะเข้ามาดูด้วยกัน ใครที่ติดตามทีมงานเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีหมานครับผม
ใครที่รอโค้งสุดท้าย
ครับผม
ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขนะคะ
ก็ ไปแบบด่วนๆแล้วพี่น้องก็สิ
ไปแบบด่วนๆเด้อผู้ใดที่ถามหาสรุปให้แน่มหาเฮง
ครับผม
นะคะ สายใหม่ไปแล้วรวมทุกช็อตเด็ดทุกแนวทาง
แนวทาง
หรือว่าผู้ใดก็ในไลฟ์สดก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามา
ครับผม
ถ้าเมืองบ่ทันเลยค่ะเด้อเพราะว่าจะไปแบบด่วนๆนะคะ
ไล่สดพร้อม สำหรับ
ติดตามได้ทาง 99 บ่าวอีสานพาเฮงนะคะเพจ
ครับ
อย่าลืมนะคะเด้อ99 บ่าวอีสานพาเฮงนะอ่อนนึกกันค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับผม
ไปติดตามให้แน่ไปติเตือนให้แน่ว่าชัดเจนบ่ทางเพจ
สวัสดีครับน้องพี่น้อง
<laughs> ไป ค่ะ
เอาอันดับแรกเลย
อันดับแรก
เนาะก็คือ สรุปทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดเลยนะคะ
ของปู่ฤาษี
มาที่ปู่ฤาษีก่อน
ให้ก้อนไข่เลยเนาะก็ แอดมินสรุปให้ที่ไปที่มามีแค่นี้
เอาแบบกระชับ
กระชับเลยพี่น้องร่วม
เพราะว่าในคลิปก็มี
ครับผมมีคลิปแบบนี้
นะอาจจะเห็นไปแล้ว แต่หลายท่านหลายคนก็ยังรอว่า สรุปนะ
เห็นบ่
<coughs> ชัดไหมคะในไลฟ์สด ทางเพจเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะทางเพจ ชัดเจนไหม
เนาะ ก็อดีตต้องหมดแต่ปู่ฤาษีเน้นย้ำมาก็คือเน้นจุดต่องวด เนาะพี่น้อง ก็มี7มี5มี3มี4
ค่ะ
จับอยู่ในนี้พี่น้อง
แมน
เนาะอันนี้เป็น
คืนวันพระ
ปูเวทให้
คืนวันพระ
ปู
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับผมเรากลับมาตัวเดียวกันบรรจบตัวเดียวกันที่เขา
แมน
ก็มี3ก็มี3มี7มี0บ่เนี่ยครับทุกตัวมีโอกาสมา พิจารณาเอา เนาะแต่ว่าปู่ฤาษีพูดกับแอดมินว่าก็คือเน้นจุดต่องวดนั่นแหละ
ชุดตองวดค่ะพี่น้อง FC นะคะ
ครับผมเนาะ แล้วพี่น้องเด้อ เนาะ
สวัสดีสวัสดีนะคะเด้อสวัสดี FC แฟนเพจนะสวัสดีเช้าวันที่2 พฤษภาคม 2566นะสวัสดี
พี่น้อง
โอ้
เอาอันนี้ก็เป็นวันงาน
ค่ะ
กุมารทองมาเขียนให้
อันนี้คือแนวทางที่บางจอกหลอกนะคะเด้อนะคะ อย่าเพิ่งโทรนะคะอย่าเพิ่งโทรนะคะเพราะว่า
มาเขียนให้ เด้อพี่น้องเด้อกับมี8มี0มี5แล้วก็2 3ก็เลขอยู่ในเครือข่ายเนาะเพราะว่ากุมารทองมาลงวันนั้นเขียนให้ตัวนี้
เป็นมืองานบวงสรวง
ครับผม
เพิ่นซื้อกุสุมาลีนะคะเอาแคปภาพด้วยค่ะเด้อแคปภาพไว้เด้อพี่น้อง FC
เนาะ
นะคะ จะไปแบบด่วนๆเพราะว่าจะสายแล้ว
เอาหญ้าสีครับ
อันนี้ก็คือแนวทางที่บางจอกหลอก
ครับผม
เป็นมืองาน
วันงาน
บ่ายสีสู้ขวัญนะย่าสีเพิ่นมาเขียนให้ยังสีละพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นว่า8อาจจะเป็น3นะคะอายุเพิ่น133
ผมก็เรียกประทัด
ส่วน3789มาจากไหนแอดมินเจี๊ยบอันนี้เป็นช่วงที่เพิ่นเว้าถึงทะเบียนรถขี่มาสายบุญ
สายบุญขี่มา
สายบุญขี่มาแอดก็เลยเขียนฝากตอน FC แฟนช่องเฮา
ครับผม
มี3มี7มี8มี9
ครับ
พิจารณาดูนะคะชัดเจนไหม
พี่น้องเนาะ
ท่านบ่พี่น้องแนวทางที่วางจอกหลอกนะคะ
ครับผมก็ปู507เป็นเลข
มาแล้วมาแล้ว
เลขสูตรเลขคำนวณ
ปู507บ่มีในตารางบ่ต้องซื้อ
ครับผม
นะคะ
สี่หางอรหันต์
แพนมาด้านนี้หน่อยเพจทางเพจ
สี่หางอรหันต์ครับ
ค่ะชัดเจนไหมคะเพจ99บ่าวอีสานพาเฮง
เนาะ
สี่หางอรหันต์จับคู่ปูหาจับให้3ตัวมาแค่2ชุด
ครับ
073กับ063
ครับผม
แต่ว่า7337ปูให้มาแต่ตองหมดเลยตัวนี้
ครับ
36 46 47นะปูป่าช้า507ด้วยพี่น้อง FC เด้อแล้วมือนั้นเดินทางไปนะรถก็ห่วงเนาะ
ครับผมรถห่วงเนาะ
มันมีอีกคลิปนึงของปู
ก็ไปเลยครับเอาเลยปูชัยวาน
มาที่ปูชัยวานว่าจะไปแบบด่วนๆใครไม่ทันอันไหนก็ค่อยคอมเมนต์บอกถามแอดเด้อ
ปูชัยวานครับ
ปูชัยวานวงกลม61เม็ดเดียวไว้เลย บน
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะพี่น้องเนาะให้แบบด่วนๆเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวถือว่าทัดการ
เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ
ร่วมทุกช็อตเด็ด
เห็นไหมคะปูชัยวานวงกลมบน661เดี๋ยวมี60นะพี่น้องเด้อผู้ใดมักถ้าชอบ0ตารางมือนี่รอบวันที่2นี่ปูให้ชุดตารางมานำอ๋อค่ะนาล่าง74
ครับ
74เห็นไหมอันนี้ยกขึ้นคือเอาโอเค74กล้องตัวบนไม่เห็นมี36ด้วยนะคะตัวล่างของ อ่ะ ปู่ชัยวานเด้อพี่น้องเด้อแคปภาพแคปภาพนะคะ
ปู่ชัยวาน
ไป
พี่น้องเนาะ นี่ปู่แสนคำเนาะกับเลขแม่หน่อย
แม่หน่อยอย่าลืมนะพี่น้อง FC
แม่หน่อยปู่แสนคำ
และที่สำคัญแอดจากกระซิบพ่อจันทร์ผู้ฝันแม่น เพิ่นฝันแล้วพี่น้องนะ ได้เม็ดเดียว 275
สามตัวนี้
เดี๋ยวสิว่าบ่บอกเพิ่นว่า
ปู่แสนคำมาเข้าฝันเพิ่น
เข้าฝันพ่อจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่เพิ่นได้ 514 เนี่ยพ่อจันทร์
ครับผม
นะ แต่ว่าแนวทางวันที่ 2 นี่ก็เลยเก็บตกมา
นี่ครับ สามตัวเลย
แม่น 275
สำหรับตัวนี้เป็นเลขธูป
แม่หน่อยเพิ่นมัก สุดๆ
ครับผม
สุดใจ
เอา อันนี้เป็นเลขพ่อจันทร์เพิ่น
แม่น เป็นได้มาเป็นตัว
ครับผม เป็นตัวเลย ปู่แสนคำมาให้
ว่าสิซื้อรถไถจังใดนี่ล่ะ
ครับผม รถไถ
โอ้ รถไถ
เนาะ
ใครที่ยังไม่ได้หยิบได้จับนะคะเด้อ พิจารณา
อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เข้ามาหลายงวดติด
เข้ามาหลายงวดติดเป็นจังไดล่ะมา
เข้าสนั่นพันพื้น เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้งสามตัวสองตัวพี่น้อง
ปู่กุดใหญ่มาแล้ว สามตัวก็แตก จับคู่ก็แตกเมื่อกี้นี่ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับผม
นะคะ
ทั้ง 71 ทั้ง 06
แม่น ปู่กุดใหญ่ค่ะ FC แฟนช่องนะคะ อ้าว แคปภาพนะคะ แนวทางเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้ก็จะเฮแล้ว โอ้ ชุดสามตัว
ตัววงกลมให้ก็คือชุดปู่มัก
232 กับ 282 อันนี้บอกค่อยๆ ครับมหาเฮง
ครับผม
นะ ก่อนจะจบคลิปเนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผมเนาะ เอาปู่กุดใหญ่เข้ามาหลายงวดติดแล้วพี่น้อง
ค่ะ ปู่กุดใหญ่นะคะ
เอา
ไปแบบด่วนๆ เลยพี่น้องเด้อ
ด่วนครับ เพราะว่าเลขสิออกแล้ว
ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวก็สิบ่ทันกัน อันนี้ปู่ขุนครับ
ปู่ขุน ปู่ขุนนี่มักคักศูนย์
วันนี้มาศูนย์อีกแล้ว เด้อพี่น้องเด้อ
วิ่ง 7 แล้วก็ 0 นะคะ 70 ปู่กับวงกลมให้ สามตัววงกลมเม็ดเดียว
ครับ
870 ค่ะพี่น้อง FC นะคะ ปู่ขุน
เนาะพี่น้อง
เห็นไหม
ปู่ขุนครับ
ค่ะ ชัดเจนไหมคะ แคปภาพด้วยค่ะเด้อ แคปภาพนะคะ
ครับผม
ใครที่ตามปู่ขุนอยู่ ใครที่รอปู่ขุนเห็นไปพี่น้อง FC พี่น้องแฟนเพจ ไปต่อ
อันนี้พี่น้อง
ค่ะ
มาแบบ ก็คือเลขได้มาแบบ
อย่าพลาด
ได้มาหลายงวดแล้ว เลขหางเดียวพร้อม ถืกมาหลายงวดแล้ว
แม่น
เนาะ ก็เลยพ้อเพิ่นโดยบังเอิญ ฝากแนวทางมา เนาะ ก็นี่แหละพี่น้องพิจารณาเอา
ค่ะ
เนาะแต่ว่าคือตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นว่าสั่น ว่าไงก็71 ก่อนหน้านั้นก็07
ค่ะ
เขาว่าหลายงวดแล้วพี่น้องเป็นเลขวิ่งเลขมาก นี่แหละบางงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้ เจ้านี้ให้มา3 กับ 9 คนว่าตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เนาะอีกเจ้านี้5 กับ 7ไม่ได้อาจ5 กับ 7มาด้วยกัน
เพิ่นก็เลยว่า77 55แต่ว่า
ครับผม
จับคู่เนี่ย93ตัวเดียว
ครับผม
นะ
คือบ่ต้องลังเลเลยเพิ่นว่าเม็ดเดียวด้วย ที่ได้มาพี่น้องหลายงวดเป็น10งวดติดแล้ว
เพิ่งจะหลุดเข้ามาในทางช่อง
เพิ่งจะหลุดเพราะว่า
เพิ่งจะได้พ่อ
โดยบังเอิญด้วย
<laughs> เพิ่นเลี้ยวเขามาหาพอดีเนาะ
ครับผมเอาพี่น้องถ้าผู้ใดมักตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเพิ่นว่า
ตัวเดียวนะคะตัวเดียวเลขมีที่มาค่ะ
ครับผม เนาะ
ขอบพระคุณแนวทาง หลายๆจากเลขมีที่มาด้วยค่ะเด้อนะคะแบ่งปัน FC แฟนช่องเฮา นะคะอ้าวไปต่อ
อันนี้
โอ้ค่ะ
ชีพขาว
เนี่ย
เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืม
ครับผม
อย่าพลาด
ไปพ้ออาจารย์โดยบังเอิญที่กัน
เนี่ย
เนาะก็เลยถือโอกาสไปขอแนวทางเพิ่น ถือว่าหลายงวดแล้วพี่น้อง3 งวดติดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่4เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นว่ายังไม่ให้ ช่องไหน เนาะไม่เคยออกช่องไหนด้วยสำหรับเลขคือเพิ่นไปขอของเพิ่น เนาะกับปูชีพขาวที่เคยโด่งดังอะไรพี่น้อง
เน้นย้ำนะคะพระอาจารย์ในนิมิตเพิ่นว่าเพิ่นมักชุดนี้
ครับ
ชุดนี้นะคะแต่ว่าปูพุ่มบ่คือหมายว่ามันสิออกตัวนี้ใครที่ดูทางคลิปนะคะ
ปูภูมิว่าตัวนี้
เนี่ย
ขั้นได้ตัวนี้ หรือว่าตัวที่พระอาจารย์เพิ่นเห็นนี่ เพิ่นบนไว้เพิ่นสิสร้างองค์ปู่พญานาค
ค่ะ
เป็นถวายว่าสั่นพี่น้อง เนาะ
เนี่ย
ก็ให้พิจารณาเบิ่ง เพิ่นโด่งดังมาจากวัดจุมศรีมาวัดกุดแฮ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อคือสิรู้จักอีก
ได้ยินเสียงก็ FC กับจำเพิ่นได้อยู่
ครับผมอันนี้เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
แค่นี้ อันนี้29ก็คือ
เป็น
เป็นมือเพิ่นสิไปอันนั้นดอก
เพิ่นนัดในนิมิตว่าให้ไป
อาจจะเป็น
ปริศนา
ปริศนาอะไรสักอย่าง
แอดก็เลยเขียนไว้ให้
ครับผม เอาพี่น้องเนาะตามนั้น
อย่าลืมนะคะ735
แต่อย่าลืมตัดเอาพี่น้อง73
มันตรงกันละ75มา
75ด้วย
มีหลักสิบที่มันบ่ เพื่อน
73 75เพราะว่าเลขอาจารย์น้อยสุดๆครับ
ไม่ตรงกัน แม่น
เนาะ
เอาไปต่อ
เอาเลขปู578
มาแล้วมาแล้ว
สรุปทั้งหมดทั้งมวล
ปู578
ครับผม
ใครไม่ดูถือว่าพลาดกูว่า
ปู578ครับเนาะเลขผู้ใหญ่ใจดีให้บน0กับ7บน0กับ7เนาะเพิ่นให้4 4 7ล่างเนาะล่างหลัก10มาหากับ6เพิ่นให้เน้น6 2 2 เนาะสำหรับนี่เป็นของส่วนตัวของปูเพิ่น เนาะเพิ่นให้กับนี่แหละ23 20ถ้าเป้ามาก็คือ33 44 22โดยพี่น้องเด้อ
แล้วก็ล่าสุดมื้อเช้านี่มาให้ นะ
อันนี้ชุดล่าสุดครับผมนี่
จดให้ไป
เลขหลุด
เลขหลุด
หลุดวงใน
ปูส่งมาแต่เช้าๆคุณพี่น้องญาติ FC แฟนช่องพลาดนะคะนี่ต้นฉบับก็มีเด้อค่ะเด้อนะคะ ปู578
เลขหลุดครับ
นี่แอดเขียนให้อยู่นี่ตัวใหญ่
เลขหลุดครับผมเห็นกันบ่พี่น้อง
ๆล่างอย่างเดียว
ปู578เป็นส่งมาให้แต่เช้าๆผมเนาะ
เพื่อจะไปยิบไปจับสลากกินแบ่งยังทันอยู่
จากวงใน เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง7ล่าง47 37 97 17เนาะล่างอย่างเดียว
ได้มาเมื่อเช้านี้นะคะนี่
ปู578ครับ
ไปต่อ
พี่น้องจวด
โอ้
นี่เลขฝัน
ส่วนตัว
ส่วนตัวครับ
อ้าวผู้ใดมัก
มักจัดเด้อพี่น้องเด้อมาให้จัดตัวนี้
หน่อยๆเข่งๆแข็งๆ
ครับผม มาให้มักตัวนี้คือฝันอันนี้รถเพิ่นห้องเนาะสำหรับหลังเมษามาเพิ่นห้องสองเทื่อเนาะแล้วก็เลขฝันบ้านเลขที่แอดมินเนาะตัดเอาที่นี่แหละแต่ว่ามาฝันอันสุดท้ายก็คือ มีเพิ่นมาบอก
เป็นตัวเลยบอกมาให้
มาบอกเป็นตัวครับแล้วเพิ่นสิบอกถือหรือว่าจังไดก็ไม่รู้เนาะเพิ่นว่าบน37ล่าง06นี่แหละ ส่วนตัวแอดมินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแคปภาพแคปภาพ
กระจัดเนาะมีแค่นี้ครับ
ค่ะ
เนาะส่วนตัวแอดมินผู้ใดอยากตามแอดมินก็ตามได้ เอาเซียนบุรีรัมย์
มาแล้วเซียนบุรีรัมย์
อันนี้รวมชุดได้เลยพี่น้องเด้อรวมชุดได้คลิปเดียวเลย
ค่ะ
รวมทุกอาจารย์ทุก
เพราะว่า
แนวทาง
เพราะว่าถามท่านโดยกระถามผู้ดีเนาะท่านโดยกระถามเพราะกันนั่นก็เลยร่วมไปเลยเอาให้ FC แฟนช่องเขาพิจารณาเอานะเซียนบุรีรัมย์มาแล้วค่ะ ใครที่รออยู่นะ อาจจะยังไม่เห็นคลิปอ้าว
พี่น้องได้เซียนบุรีรัมย์เด้อ
แมน
ใครรออยู่ครับ
แคปภาพค่ะ บนเด่น3ล่างเด่น0งวดที่แล้วแตกด้วยกันเลขตัวเดียวเพิ่น
ครับผม
จับคู่ก็แตกเอาไปต่อ
ไปดูตัวพอหลายหลายพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวสิบ่ทันเวลา
ไม่ทันแล้วเอาปูวัดป่าอุดร
มาปูวัดป่าอุดร
งวดนี้ว่าจะเอาเข่งๆเลยพี่น้อง
เข่งๆแข็งแข็ง
เนาะก็คือ เอฟซี เพิ่นเน้นเลยแหละเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นผู้ใดที่ตามปู่วัดป่าอุดรก็เบิ่งคลิปเอา แต่ว่านี่แหละคือตัด อย่าลืมตัด อย่าลืมตัดเนาะ 29 39 เนาะ คัดสามตัวเข่งๆ เลย ตัวนี้แหละพี่น้อง มีแค่นี้
ค่ะ
ปู่วัดป่าอุดรเนาะ
แคปภาพ
มีแค่นี้ครับ
ค่ะ
เนาะ 39 ก็ตัวเด่น ตัวท็อป
อัน 33 หันย่ามาให้ดอกพี่น้อง
ย่ามาให้ครับเนาะ ก็เป็นเลขเพิ่นมานั่งขอเอานั่นแหละ อยู่วัดป่าอุดรได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอา นี่ล่ะ มีซ้ำนี่ครับ งวดนี้ไม่เยอะครับ
เอาเลยว่า นะคะ แขนๆ เข่งๆ
ครับผม ก็เป็นจังไดก็ต้องรอ
เย็นนี้ 16 นาฬิกา
ตอนเย็นจะเป็นยังไง อันนี้ปู่มาใหม่เข้าแล้วเข้าอีก แตกแล้วแตกอีกครับ
<laughs>
ปู่มาใหม่ งวดที่แล้วก็
71 ตรง
ๆ เข้าแล้วเข้าอีก 73 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้มีแค่นี้
ค่ะ
สรุปมาให้แล้ว
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่ติดตามปู่มาใหม่มีแค่นี้ครับ เนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เนาะ งวดนี้จะปังอีกไหม เซียนวีรัมย์ก็ได้แล้วเมื่อกี้ อาจารย์วีระ
อาจารย์วีระ
อาจารย์วีระพี่น้อง
อันนี้ในชุดตัดไหมนี่ ไม่ใช่ชุดตัด เอาชุดตึงก่อน มีชุดเมื่อกี้นี้เพิ่งโค้งอยู่ เอาออกมาก่อน เลื่อนไปเรื่อยๆ ก่อน อย่าเพิ่ง เอาออกไปต่อไปก็ก่อน เห็นไหม มีชุดที่คัดออกมาแล้ว
อาจารย์วีระพี่ โอ้ ปู่ 507 เนาะ อันนี้เป็นเลขปู่นิมิต
ปู่ประชา 507 ก่อนนะคะ
ปู่นิมิตเนาะ ก็เลขดับ ก็เลขฝันงวดที่ผ่านมาเนี่ย 620 เข้าเต็มๆ ครับ
ใครที่รอชุด 620 เนาะ
อันนี้ก็เพิ่นไปธุดงค์
หลังไปธุดงค์มาได้มาเม็ดเดียว
ครับผม อันนี้เอามารวมใส่กันเลย อันนี้เป็นเลขความฝันปู่ขึ้นกระดานเนาะ ขึ้นกระดาน อันนี้หกตัวอันตราย เลขไม่ต้องสืบ
ใครรอชุดไหน แล้วก็เลขดับก็มีสูตรดับ แคปภาพไว้
อันนี้คือสูตรดับในวงสีแดงสูตรดับ ได้พี่น้องได้ให้พิจารณาเบิ่ง อันนี้คือเลขแม่ธรณีอยู่ฝั่ง
ประเทศเพื่อนบ้าน
ต่างประเทศเพื่อนบ้าน เพิ่นไปธุดงค์
ค่ะ
เขาเจ้าให้มาจังซี่
ได้มาเม็ดเดียวเนาะ
ครับผม ก็เลยตรงกันครับที่ปู่ให้มาไว้กับพิจารณาเอาพี่น้อง
ค่ะ
เนาะ ไม่แน่ไม่นอน เนาะ
ไปต่อ
ตัวนี้ก็ อันนี้เป็นเลข
ว่าไง
หลุดมาคือกัน
หลุดมากประมาณนี้
อันนี้ก็ได้บังเอิญมากคือกันพี่น้อง มีแค่นี้907ออก3ตัวตรง เนาะงวดที่ผ่านมาคุณแล้วก็งวดที่ผ่านมาเนี่ย806ออก06เนาะอันนี้เป็นเลขลับเด้อพี่น้องคือกันถ้าเจ้าไปหามาลงทุนเนาะแต่ว่าบ่ได้เปิดเผยแต่ปิ้นไปได้มากเลยเอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องงวดนี้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ536มี66แล้วก็ล่างให้เน้น19มีแค่นี้ครับเลขลับเนาะบ่รู้ว่าได้งวดนี้งวดรุ่นที่ได้บ่เพราะว่า
เลขหลุดมา
เป็นเลขโดยบังเอิญไปพ้อพอดีพระเจ้าถือกันจนพอแห้งแล้วล่ะพี่น้อง
ค่ะ
เนาะสามตัวนี่ได้ตรงๆเลยเนาะ เอาแต่นี่ก็เลยมาฝากแฟนช่องพี่น้องเด้ออย่าลืมชุดนี้ เอาอาจารย์เล็ก
มาแล้วอาจารย์เล็กเม็ดเดียว
อาจารย์เล็กเม็ดเดียวงวดว่าหันกับ06โคโลเลย
เอาใครรออาจารย์เล็ก
06เม็ดเดียวด้วยงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
เลขนางเอาได้ต่องวดด้วย หลังจากเลขออกผ่านคืนเดียวได้รู้เรื่องเลย เนาะ ตัวนี้ได้พิเศษ
ต่องวดคือ 641 นะคะ
ได้สามตัวเลย
ค่ะ
เนาะ ต่องวดได้ 641 เนาะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นไปสวดมนต์งานมาให้อีก ตามตึงอีกพี่น้อง นั่งอยู่สวดมนต์นำหมู่ดีๆเลยล่ะ มิ่งเข้ามาเลยเพิ่นว่า เว้าความรู้สึกบ่ได้ ก็คือได้มาจังซี่
ก็เลยแบ่งปัน
ก็เลยเป็น 640 เด้อพี่น้องเด้อ
ส่วน 3605 มาจากไหนพี่น้องเอฟซี มาจากอันที่แล้ว เพิ่นว่า
งวดที่แล้วที่เพิ่นไปนั่งขอ
ออก 06 มันเหลือตัวใดพี่น้อง พิจารณาดู
เพราะว่าเลขภูมิหมู่นี้เพิ่นว่าเขาเจ้าให้มานะ
มันสิออกให้มันเบิด
จะออกจนหมดทุกคู่ด้วยเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เลยเน้นให้ เพิ่นมักโซโตคือ 640
ค่ะ
กับ 39 39 36 นี่แหละพี่น้อง
มาจาก
เพิ่นว่ามันอาจจะกลับหัวเนาะ เอาจารย์เล็กเม็ดเดียวใครที่รอแคปหน้าจอครับ มีแค่นี้เนาะ เอาพี่น้องเอาเซียนสุรินทร์ เอาเซียนสุรินทร์ใครที่ติดตามเซียนสุรินทร์ได้พี่น้องเด้อ
ล่างวงกลมเม็ดเดียวก็ต้องกลับ หรือใครจะกลับก็พิจารณาดู66
เอา66ก็ตรงกับเลขหลุดตัวละ
เลขหลุดแล้วมาเอง
66ล่ะถ้าว่า66ก็เลขหลุดเลขพี่น้อง
ตรงกันกับของเซียนสุรินทร์
เอาพี่น้อง
พิจารณาด่วน
เนาะนี่แหละ
น้อยมากนะคะเซียนสุรินทร์ตัวเลขเพิ่นหน่อย
ใครที่ติดตามเซียนสุรินทร์เนาะ
เห็นว่าพี่น้องชัดเจนไหม
เพราะว่า FC แต่ละคนแต่คนบ่รู้ว่าเพิ่นสิติดตามเซียนใด เนาะเพิ่นเคยมีโชคมีลาภกับเซียนใดเพิ่นก็ติดตามเซียนนั้นเพิ่นก็ถามหา
อันนี้เซียนสุรินทร์นะคะ
ครับผม
ด่วนๆค่ะ ไปต่อ
ครับ
มาเลยยังค่ะนี่ชุดตัดอาจารย์วีระ
อาจารย์วีระ
โค้งสุดท้าย
ก็เข้าครับ
เห็นว่าพี่น้อง
เป็นเลขสูตรคำนวณเพิ่นพี่น้อง
แม่นคัดสรรเน้น
เฮ็ดบ่อยรับเลยรอดเพิ่นว่า นอกจากใคร FC ติดตามนี่มีโชคมีหมัน เข้ามาหลายงวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
บนวงกลม30ล่างวงกลม93อาจารย์วีระ อ้าวชัดเจนว่าพี่น้องเนื้อแน่นๆแข็งๆว่านี่เพิ่น
นั่นแหละมักตัววงกลมกับมักกับตัดเอา
เพราะเพิ่นก็คัดอยู่เพิ่นก็วงให้อยู่พี่น้อง
ครับผมเพิ่น
ถ้างบน้อยก็พิจารณาดู
เพิ่นก็เฮ็ดสุดความสามารถเพิ่นละเสี้ยนแต่ละเสี้ยนก็ได้เพิ่นให้มีโชคมีหมานนำกัน
มันยังไง
ครับผม
FC มีหมานเนาะเอาไปต่อ
เอาพี่น้องปู่นาค
โอ้
บ่ได้พ้อกันหลายปีแล้ว
ไปพ้อโดยบังเอิญ
ครับไปพ้อ
ไปร่วมงานบุญ
งานบุญนำเพิ่น
เลยเอาแนวทางมาฝากตอน FC แฟนช่อง
ว่าหกงวดติดแล้ว ถ้ารับปู่นาคนะ
ไม่เห็นทางเพจเอาได้เอาได้
เห็นไหมพี่น้อง
เอาทางคุณได้ปะค่ะเอาเพจเป็นยังไงบ้าง
หก ติดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 7สำหรับแนวทางปู่นาค
เพิ่นเขียนให้เม็ดเดียวเลยเนาะ
ครับผม
สำหรับแนวทางปู่นาคเด้อค่ะเด้อ ปู่นาคมหาลาภ
ครับ
582
มีสนั่นครับ
นะคะทั้งใต้ที่แอดเขียนให้เนี่ยเป็นเลขหางประทัด
เลขหางประทัดมืองาน
ค่ะ
ที่มีหลายอยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าจำบ่ได้
พิจารณาดูเอาแต่เพิ่นเขียนให้ชัดๆปู่นาคเขียนก็คือ
เนาะ
582
ประมาณนั้นครับ แม่หอมเพิ่นเมื่อนั้นก็เพิ่นก็ให้ 52 ตัว
แม่ครูหอมตอนย่าศรีแม่ศรีประไพ
ก็เพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียว
ก็ 52 ก็เลย
52
แสดงว่าตัวเดียวกัน
มันอยู่นำกันเนาะ
ตัวนี้ก็อย่าลืมตัดเพื่อนพี่น้อง
ค่ะ
ชุดที่ 7 ของปู่นาคมหาลาภเด้อพี่น้องเด้อ เอาประมาณนี้แหละครับเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่ง เห็นคนถามปู่ฤาษีเนาะ
ใครถามมาไหนถามคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวก็จะจบสตรีมแล้วนะคะ
ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาให้เป็นแนวทาง
เนาะ ปู่ฤาษี ขึ้นมาอีกหน่อยสิ
ปู่ฤาษี สรุปให้ นี่แค่นี้ครับ เด็กหลายๆตัวก็ได้
เออ พิจารณาดู
ผู้ใดมักกุมารก็นี่ เพราะว่ากุมารเพิ่นก็เพิ่งมาครั้งแรกคือกัน แต่ว่าแนวทางปู่ฤาษีมีแค่นี้
ค่ะ
ชุดรวมเลย
ชุดรวมแล้ว
เห็นครับบ่ มีซ้ำนี่ครับ
แคปภาพ แคปภาพ
ก็อย่าลืมตัดปู่ฝากเน้นมาเด้อพี่น้องเด้อ กะว่าชุดต่องวดนี่แหละ อย่าทิ้งเด็ดขาด เนาะ ก็ 73 75 ก็อยู่ในนี้พี่น้อง 74 ก็อยู่ในนี้ 73 74 75 วนเอาอยู่ในนี้แหละ เนาะ ก็สิพิจารณาเบิ่งเอา อันนี้ก็คนละองค์เพิ่นมาให้ ผู้มาให้จังได๋เพิ่นก็ว่าไปซั่นเนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือต่องวดอย่าทิ้งเด็ดขาดเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมตัดเอาเนาะ งวดนี้อาจจะสามตัวแตกอยู่ในนี้ แตกทั้งบนทั้งล่างครับ
ค่ะ
แตกทั้งบนทั้งล่างก็เป็นไปได้ครับ เอา แคปหน้าจอ
ค่ะ ท้ายนี้ก็อย่าลืมแนวทางของทางช่อง
ทางช่อง
เอา ฝากตอนจะจบสตรีมแล้ว ใครที่ยังจะหยิบตัวใดดีมหาเฮง เอา
หลายตัว
หลายตัว เอาตัวใดมหาเฮง ถ้าถามนะคะ ฝากทิ้งท้าย พิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ เย็นนี้ให้เฮไปด้วยกันนะคะ เอา
อันนี้ก็ส่วนตัว
ค่ะ ก่อนจบสตรีม
ส่วนตัวแอดมินจักหน่อย
ค่ะ
พี่น้องเด้อ
ฝากตอนเอฟซี
ฝากตอนกัน ก็เลขฝันล่ะพี่น้อง บ่เป็นอาจารย์ทางใดดอก ก็ฝันเอานั่นแหละ
ค่ะ
ก็ถือว่าเอาใช้ดวงกับของล่ะ ผู้ใดก็ได้
ค่ะ
เนาะ ก็แนวทางก็คือหาแนวทาง แต่ว่าเลขฝันก็คือเลขฝันนั่นแหละ
เพราะว่าโทรมาถามกับตอบว่าท่านก็ดูไปด้วยกันเลยในไลฟ์สด
แต่ว่าฝันว่าออกจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่
ค่ะ
นี่แค่นี้เนาะ ไผงบหน่อยไปหาด่วน
ค่ะ
ฝันก็คือฝันนั่นแหละ เพิ่น ค่ะ เพิ่นมาบอกจังไดก็ว่าจังซั่นน่ะเนาะ
ค่ะ
ก็อาศัยดวงกับของครับ เนาะ เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เอาสำหรับในคลิป สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ